ทำไมชอบพี่หมีกับพี่โย พี่น้ำหนึ่งเหรอ ขอบอกเลยว่า ตอนนั้นก็เลิกติดตาม บี เอ็น เค ไปแล้วแหละ แล้วก็ไปเจอคลิปพี่น้ำหนึ่งอะตอนแรก first impression ก็คือ อุ๊ย พี่คนนี้หล่อเท่น่ารักจังอย่างนี้ แล้วแบบว่า หนูก็ เขาเรียกว่าอะไร หนูก็ เออ ก็โอชิก่อน ตอนแรกยังไม่ถึงขั้นคามิใช่ไหมคะ ก็โอชิ แล้วก็เริ่มกลับมาใช้แอป ไอ แอม ใหม่อีกครั้งค่ะ ได้กดเข้าไปดูไลฟ์พี่เขาบ่อยมากๆ ได้ย้อนกลับไปดูคลิปพี่เขาบ่อยมากๆค่ะ แล้วก็ เห็นถึงอะไรบางอย่าง คือไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำได้ขนาดนั้น เพราะมันเป็นความรู้สึก คือ หนูเคยลองถามตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมถึงชอบพี่เขาขนาดนี้ แต่ว่า สิ่งที่หนูได้คำตอบมาคือ ไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำได้ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า คือเวลาหนูท้อหรืออะไรพอหนูนึกถึงพี่น้ำหนึ่งอะมันจะคอยมีกำลังใจขึ้นมาอยู่เสมอเลย และแบบว่า พอยิ่งดูไลฟ์มันมันมีความอบอุ่นอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวพี่เขาที่ ทำให้หนูชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแนวนั้นนะคะ แล้วแบบว่า เออ นั่นแหละ มันไม่มีสะมันไม่มีคำไหนเลยทุกคนที่สามารถแปลออกมาเป็นคำพูดได้ คือแบบ มันบรรยายออกมาเป็นคำไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกล้วนๆเลยอะ ใช่ มันก็ชอบแบบมัน มันมีอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นสิ่งที่พิเศษมากเลยนะ เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถเปล่งออกมาเป็นคำพูดได้เลยอะ รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากๆ ใช่ คือหนูไม่เคยรู้สึกอะไรขนาดเนี้ย หนูหนูไม่เคยรู้สึกแบบ ชอบศิลปินคนไหนที่ไม่สามารถบอกแบบ เออ หนูไม่เคยมีชอบศิลปินคนไหนเท่าพี่น้ำหนึ่งมาก่อนอะจะบอกให้ คือแบบ เออ ใช่ ไม่มีใครมาแทนได้